อัน มื้อนี้พ่อใหญ่หวานเย็น เลากลายเป็นไอติมฮ้อนแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องแม่ใหญ่น้อยโทรมา เอาอีกละ อัน ฟ้าวเด้อมึงเสย กำลังถอยรถตัวซะเนี่ย อัน แม่ปูเขาต้องใส่เสื้อผ้าแล้วกำลังสิหยิบแป้งมาทาหน้าเบิ่งหน้าโล้นเนี่ยค่ะคิ้วก็บ่มีหน้าก็จืด โอ้ยนายคนพ่อใหญ่เว้าพื้นแล้วอีกละมื้อนี้ อันมื้อนี้คือสิบ่มีเวลาได้แต่งหน้าข้างถนนดอกค่ะ อัน จ้ออุบาท <laughs> คือสิจ่มจ่มให้กันนำรถมาน่ะ <laughs> เอ้ยเบิ่งหน้า เบิ่งหน้า อัน ใส่ใส่ใส่ชุดมาบ่ทันได้อั่น แทบบ่ได้เลือกเลยบ่บ่ได้เลือกฮอดผ้าพันคอสิใส่นำชุดเลยแหมค่ะบ่มีเวลาแหมแทบบ่บ่ได้แยงคิงเจ้าของเลยล่ะมื้อนี้น่ะ ก็สิคงสิไปเติมแต่งเอาอยู่โรงเรียนล่ะค่ะ โอ้พ่อใหญ่ช่วงนี้เลา เป็นวัยรุ่นใจร้อน ปกติเลาบ่ บอก อีกห้านาทีนี่เออละ สิบสิบห้านาทีไปแล้วแล้วค่อยขยับคิง เอ้ยแม่นผู้เฒ่าขากันมาในรถล่ะมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ เห็นบ่ ไอออกจากปากเลย ควันออกจากปาก เฮ้ย <coughs> อากาศก็ดีอยู่อากาศแจ้งอยู่แต่ว่าหั้น หั้นหั้นบ่หั้นบ่อุ่นปานใดนะรถเมล์มาล่ะซุมหมู่คณะหนึ่งไปออกกำลังกายนำกันเขาก็ไปรถเมล์แล้วเห็นบ่ค่ะ รถเมล์มาล่ะ แม่ปูก็ ท่าแม่ใหญ่น้อย ท่า พ่อใหญ่หวานเย็น ไอติมร้อนแล้วกลายเป็นไอติมบ่แม่นหวานเย็นแล้วเลาตอนนี้เลาเป็นไอติมร้อนแล้วค่ะ ไอติมพัดไอติมพัด ท่าเลามาก่อน <coughs> มื้อนี้ มื้อวานนี้ปวดหัวมื้อนี้คงสิ บ่ค่อยมีเรื่อง หนักหนักปานใดมื้อวานนี้อั่นคุยเรื่องการเมืองกันเพราะว่าการเมืองประเทศใดก็ คุยนำลำบากค่ะ ปวดหัวสมองมันคนละคิดคนละแนวทางคนละขั้ว เอ้ย ฮ้วย ฮอดไสล่ะใหญ่ นี่ล่ะเรือนแม่ปูอยู่มันจะเป็นตึกเนี่ย ตึกข้างล่างมันจะเป็นร้านอาหารเป็นร้านอาหารเกาหลีร้านซูชิ อืมแล้วเป็นหยังอั่นเฮียปั๊บเลาคือ หน้าตาละม้ายคล้ายไปทางเกาหลีเพราะว่า เพื่อนบ้านหน้าตาเหมือนเหมือนคนข้างบ้าน <coughs> หนาวเด้อมื้อนี้เด้อ ติดลบ เอ่อ เบิ่งได้มาไปเด้อเส้นทางเราสิมานี่เราสิมาทางนี้เราสิมาข้างนี้ค่ะแม่ปู่ เนี่ยเบิ่งนำกัน เบิ่งซอยกันรถ คันสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้มๆ ฮอดไสแล้วเนาะ นี่ โอ้ยดีเด้ ลงมาเข้านั่งในรถแล้วก็มุดฟ้าวมุดเข้า ห้องไปแต่งหน้าก่อน คันแม่นสภาพจั่งซี้แม่ปูก็แทบสิบ่อยากออกข้างนอกเลยล่ะค่ะเห็นว่าอั่นยุ่งๆแต่กับลูกก็อย่างน้อยน้อยก็ได้เขียนคิ้วออกไปดัดขนตาออกไปก็ยัง ยังมีความมั่นใจจักหน่อยแหน่อันนี้อั่น ออกนอกบ้านอั่นบ่มีอั่นบ่มีคิ้วกับอั่นบ่ได้ดัดขนตานี่ บ่มีความมั่นใจเลยค่ะมาแล้วพู้นน่ะแม่นบ่ล่ะ มามาละมาละมาละ <coughs> ต้องออกไปยืนท่าเลา มามาตามมาตามมาค่ะตามมา นี่ โอเปิลคันนี้ละสามแปดหกซื้อเอาเด้อเลขช่วงนี้พ่อใหญ่เลาเป็น ไอติมพัดไอติมพัด แค่นี้ละค่ะ